สวัสดีครับ ผมชื่อเป้นะครับ ก็วันนี้ก็จะมาลอยกระทงกันนะครับนะ ซึ่งวันนี้ก็มาลอยกระทง ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ที่ ชุมชนเขาน้อยนะครับนะ ซึ่งอยู่ที่หัวหินนั่นแหละนะครับนะ ซึ่งนี่ก็ลอยกระทงครับนะผมจะให้ดู นี่ครับ นี่คือ นี่ครับลอยกระทง เต็มเลยนะครับนะ อ่า เอาแล้วนะครับนะซึ่งตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่ บ่อน้ำนะครับนะ ซึ่งนี่ครับนี่ก็มีไฟให้จุดนะครับนะ เอาแล้วครับนี่ก็คือกระทงนะครับนะนี่ก็จุดไฟได้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ผมจะลอยเลยนะครับนะ อ่า นี่ครับ สวยงามไฟอยู่ไหน ซึ่งก็ขอให้ สิ่งที่ไม่ดีก็ไปไกลนะครับ ลอยเลยครับมา นี่ครับ ขอให้สิ่งที่ไม่ดีไปไกลนะครับนะ ให้มีแต่สิ่งที่ดีขอให้มีความสุขนะครับนะ อ่า เฮ้บ กระทงนะครับนะ อ่าซึ่งก็มีน้องเก็บกระทงด้วยนะครับนะ อ่า นี่ก็กระทงนะครับนะ ไฟมันก็ดับไปแล้วนะครับ เอาแล้วนะครับนะสำหรับคลิปนี้ครับนะ ซึ่งเมื่อกี้เรากระทงผมนะมา ก็เกือบจะไม่สำเร็จซะแล้วนะครับนะ ก็แต่ก็ ลอยไปได้แล้วนะครับนะอ่ะก็แล้วเมื่อนะมีแค่นี้ครับมีกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าที่สิครับ บ๊ายบาย